จะยกเอาธรรมขึ้นมาดำรง แทนเอกองค์พระศาสดา ขอกล่าวแต่ย่อ เป็นสังเขปตามที่ได้เสพ ได้ศึกษาประคับประคองฉลองศรัทธา ท่านทานานาธิบดี พอท่านจงเจตนอฟังเทศน์กัน นิมนต์ฉันนั้นมาเทศน์ วันนี้ฉันผู้แสดงจะขอแจ้งคดี ว่ากับโยมนะผู้มีจิตโสภณา ว่าการเทศน์นี้มีอยู่สองอย่าง ขอโยมจงตั้งสติเนอปทา ที่เรียกธรรมะ ปมาณิกาการเทศนา ไม่ใช่ธรรม ส่วนเรียกโคสัปปมาณิกาการเทศนา ต้องใช้ทำนอง อย่างไหนก็ตามโนพระธรรมนะทั้งสอง จะร้องไม่ร้อง เหตุผลนะเท่ากัน อาศัยเหตุว่าศรัทธาเป็นใหญ่ หนึ่งนะทำใจของโยมให้มั่นนะ อย่าปล่อยให้ใจนะเที่ยวไปฟุ้งซ่าน กุศลฟังธรรมนะคงเกิดผลดี ถ้าปัญญาเกิดเลยนะ ถ้าปัญญาเกิดประเสริฐยิ่งนักนะ จะได้รู้จักนะ ในกองสังขารของปวงเราท่านนะ ที่พลันเกิดมาเป็นหญิงไม่ว่าเป็นชายก็ตาม ถ้าใจจดจ่อนะต่อพระบาลี ฟังธรรมด้วยดี จะเกิดนะปัญญา